อืม
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน
แซ่บบ่
สบายดี เอฟ ซี ที่เคารพฮักทุกทุกท่าน อยู่นอกหรืออยู่ในประเทศพี่น้อง
บ่เห็นหยัง บ่เห็นอันนั้น
บ่เห็นพอเจออีกบ่จ๊ะ
<laughs> สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินส้ม
อยู่ไห่อยู่หน้าพี่น้องสองคน
กินส้ม
ฮะกะ
กินส้มมักงิ้วมื้อนี้
ฮะกับมัน
มื้อแรกมื้อแรก
ลงมาหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็สิกิน กินเมียง กินเมียงกูมี แล้วก็ไข่หมูแดง ให้พอเจอไปเอาอัน ไปเอาแม่หมูแดงพี่น้อง ได้ไข่บ้าง
มาเด้อมาเด้อ
บ่แม่นฝนตกแล้วมันไข่เนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
พอเจอกำลัง
อืม สุดยอด
กำลังกินพี่น้องเอ้ย บ้านชาวบุรีนะคันมีมะงิ้วอ่อนคันคันบ่ตำใส่หมูแดงกะกินกินกับอันแมวแดงขูดปลาแดกพี่น้องเอ้ย
มาเงี้ยว
อันนี้ก็แจ่วปลาแดกเฮาพี่น้อง
เงี้ยวมาเงี้ยว
เอาวัน นี่พาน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 แนวนี้ แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง แล้วก็เอาเอาอันนี้แบบ กิน เด้อพี่น้องมาเด้อพี่เด้อ อืม
แซ่บอยู่แล้วล่ะ
อืม
มันบ่เคยกินบ่
ให้ไปเอาแม่หมูแดงได้แต่ ได้อันนั้นมา
ได้ไข่มัน
ได้ไข่ แบ่งไข่หมูแดงมา ขูดไปแดกพี่น้อง ยั่วๆจ้ามาเด้อ ถ้าบ่มีแม่หมูแดงเฮาขูดแต่ มะงิ้วก็ได้
ผสมบ้านไทยมันก็บ่แซ่บ ค้างกับเบิด
ผสมมาได้เราบ่แซ่บพอเจอปะ ก็บ่แม่นเมียงนะพี่น้อง อันนี้เขาจะเอิ้นเมียงมิเมียงมะงิ้ว มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินอยู่เที่ยงน้อยๆพี่น้องเอ้ย เกือบสิบปีสิได้กินเนี่ยมะงิ้วพี่น้องเอ้ย ฮักสิได้มากินปีนี้ เมียงมักมี่มะงิ้ว มีแต่ลงปากว่ามันเป็นมักมี่ มักงิ้วพี่น้อง พอย่างลงมาเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปเหลือไปเห็นมาไปเบิ่ง ก็งิ้วเพราะว่าเห็นหมักงิ้วน้อย เอามากินบอกพอเจอเอามากินมากินว่ะ แซ่บ แซ่บโพดโพพี่น้องเอ้ยโพดโพโล
มันอ่อนเลย
อืม ไปเด้อจ้า พี่น้องจ๋า เมื่อกี้น้ำพอเจอกับสาวไลเด้อพี่น้องเลย
อ่ามันผัดคม คมคมนั่นเนี่ย
ยังไม่ทันได้ใหญ่คักเนาะ ให้พอเจอไปเอาผัดหวาน พาดขึ้นบาดเดียวผัดตกสามตกสี่ อืม กินเมียงมักงิ้ว แซ่บ
ผ่านมันอย่าง
แม่เบิ่แหละเนื้อตะไคร่ ก็สิไข่แห้ง มันก็หวาน
กำลังดับ
อืม
เตี้ยๆ ถึงหกโมง
ยังไม่อยู่อ่ะ
มีอยู่ห้างหนึ่งเป็นบอล
อืม อย่าลืมเด้อพี่น้อง ถ้าอะไรฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ในเด้อพี่น้อง ฝาก ฝาก
น้อยมันผ่าน มาเนี่ย
มันใหญ่ออกซีหวาน
มันคมได้มัน
มีมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งมาโทรเอ่อคอมเมนต์มาถามสาวอะไรวะ อันบ่าวฝั่งลาวน่ะเป็นญาติของพ่อติว่าซั่น สิบอกพี่น้องเด้อ อันบ่าวฝั่งลาวน่ะ อันสาวบัวไลเอิ้นแม่ของบ่าวฝั่งลาวเอิ้นแม่แม่เฒ่า แต่แม่ของสาวไลน่ะเอิ้นอันบ่าวฝั่งลาวน่ะ เอิ้นอ้าย เอิ้นอ้ายพี่น้อง เพราะว่า เขาไอ้เฒ่าแม่เนี่ยเอิ้นแม่ บ่าวฝั่งลาวเอิ้น ป้า แล้วเพิ่นก็เอิ้นอ้าย อ้ายแหละเนาะสาวบัวไลนี่เอิ้นลุงคือแม่ตาเนี่ยเอิ้นอ้าย แต่ว่าสาวบัวไลเนี่ยเอิ้นลุงพี่น้องเอ้ย เป็นพี่น้องกันนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องของแม่เด้อพี่น้อง แม่นพี่น้องของพ่อเด้อ เหลือแต่ไข่พี่น้อง แม่เบิดแล้ว
พอบ่
นี่คือไง
พอพอกัน
กันบ่ ปานเอา ปานเอาแต่เปลือก หน่วยน้อยนี่อยากฝาพี่น้องอยากฝาในในมันนิดนึง ถ้าตำสิเผ็ดๆแล้วใส่เนี่ยแม่บุแดงนะป๊าดพี่น้องสุดยอดเลย
ได้
พอเจอยาอะไรพี่น้องเอ้ย
ลองกินใหม่
เมื่อหนากินใหม่พุ่นวะ
โอ๊ย มันเป็นคือเน่าบ่
ถูกน้ำร้ายเนี่ย เน็ตออกน้ำ พอเจอไปเก็บหมักเล่นพี่น้องเลย เก็บหมักเล่น อยากกินยังแม่นอยากกินยังน่ะแม่นไปเก็บเอาโลดพี่น้องเอ้ย ขนาดหมักถั่วพูนน่ะพี่น้องหมักถั่ว หมักเล่นนี่เป็นแบบเป็นเป็นโงนเป็นโงนเลย ไปหาเลาะอยากกินยังเลาะ เลาะกินโลดได้พี่น้องพูนพูน อยากกินยังเลาะกินโลด พี่ดึกเพิ่น
มาก ปลอดสารพิษ
อยากกินหมักถั่วก็อยากไปเก็บกิน บ่ยากพี่น้องเอ้ย บ่ยาก น่ะ กินหมักเล่นต่อพี่น้องพูน
แต่ว่ากินแต่ผิวขาวเนาะ ก็เลยอยากกินลองเบิ่ง
พอเจอเพิ่นมากินหมักหมักเล่นพี่น้อง
จุ่มปลา
อยากกินถั่วหมักถั่ว ไปเก็บกินอยากกินหมักเล่นไปเก็บกินพี่น้อง
อืม
เห็นว่ากินหญ้าอยู่พูแม่นเบิดพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นา
ไปเลยก็
เอาหยัง
เอาหมักพริก
อืม ไปเอาหมักพริกอีกเด้อพี่น้อง หมักพริกก็เก็บเอา บ่ยากพี่น้องเอ้ย อืมเพิ่นเอามาแดงมาปล่อย มันสิขึ้นห้างในนี่บ่
เก็บมาแล้วเก็บมาเก็บมา
ใช้มันใหญ่ทำได้ของพริกนะ อ้าพี่น้อง หมักพริกอันนี้ก็บ่บ่ค่อยเผ็ดปานใดพี่น้อง
บ้าว้าวปลาย
พอเจอว่า
ว้าวปลายว่าบ่เผ็ด นี่เสียงหักหมักพริก
อืม
เสียงดังป๊อกเลย ว่าสิเผ็ดหรือบ่เผ็ด
แซ่บบ่ เผ็ดอยู่ธรรมดา
ครับครับ
เพิ่นเพิ่นมักกินแบบว่าคันคันส้มผัก ส้มผักเพิ่นก็เด็ดได้เนี่ย
อ
กินกับอัน
ืม
กินกับส้มผักเด็ด
เสียงดังปอกปอก
อ้าว คือเด็ดหลายบัวแท้ หรือว่าพริกสองหน่วยนี่บ่คือกัน
มันคือกันนะมันโดนละหมาด
เฮ็ดแปลกแท้เนาะ ทำไมเจ้าทำแปลกจัง
ว่าว่าเผ็ดเด้อ
จะได้เพชรกว่า
เข้า
งาม
เข้ากันแหละ
งามพี่น้อง
<laughs> เข้ากันก็เลยเผ็ดนำกัน
<laughs> ตาสว่างเลยพี่น้องเอ้ย จากอยากนอน เนี่ยตาสว่าง
<laughs> อืม ช่อยมัน บ่หัก
จากบ่ฮักเลยซอยลงเลยพี่น้องบัด เอาเอา
แดง
มันแดงครบบัดนี้พี่น้องอยู่ขนาดอยู่จุ่มนี่มันแดงครบ นี่ช่างกินเลย
อืม
ทำมันแดง
แดงเลยทำแดง
ก็เจอนี่กินแปลกบ้านแปลกเมืองประจำเลยพี่น้อง กินแบบงง ปวดโพ โอเคพี่น้องสาวบัวไลก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
เผ็ด
คลิปนี้สาวบัวไลก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นี่เด้อพี่น้อง ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมคลิปสาวบัวไลแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะ ถึง คลิปบางคลิปก็มีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดลูก หมากฮัลโหลใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้
ยังมาฮัลโหล
อ ฮัลโหลกระดิ่ง
<laughs>
อ้าวฮัลโหลกระดิ่ง พอเจอประจำของฮัลโหล อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้น้ำเด้อพี่น้อง
มาฮัลโหลอยู่วัดหรือ มาฮัลโหลไง
กดลูกกระดิ่งให้สาวบัวไลน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบัวไลที่ได้ลงไปก็ให้พี่น้องเห็นเบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องอยู่ดีแม่งลำรวยรวยสบายดี
แบบนี้